ครับ
ครับผมก็
สดจากทะเลนะครับจากมหาชัยใหม่ๆนะครับ5 โล 100นะจ๊ะช่วงนี้ โควิดนะครับ
นี่ครับผม บักพริกก็สามารถกินสดได้เลยครับนี่ครับ นี่ครับ คนยิวส่วนมากก็เจ้าก็กินบักพริกจั่งซี้แหละครับ
นะครับ
กับขนมปัง
แซ่บอยู่นะครับ
นี่ครับโอ้ฟังจากเสียงเป็นตะกรอบดีขนาดกรอบดีปะครับไอ้
ครับ นะครับ งานหิวเข้ามาพอได้แก้ครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมทีมงานเฮาก็บู๊มาตรฐานขนาดเลยครับ แจ๋ว
ทางหอบคุณเซ
ป่วนแล้ว
แตงหมอกกับแตงหมอกกันนะ
ครับผม นี่คือการเก็บพริกแอปเปิลนะครับ ของประเทศอิสราเอลนะครับ ครับพริกแอปเปิลครับ
เบิ่งเงี้ยงเบิ่งเงี้ยงสังเกตเงี้ยง
ครับการเก็บพริกแอปเปิลนะครับ ครับผม นี่ครับลูกสวยนะครับพริกแอปเปิล ของเราครับ อันนี้ของสีส้มนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ จะเป็นแถวเป็นแนวอย่างนี้ครับ ลักษณะโครงสร้าง แบบเหล็กเป็นคำพม่าแบบ ผ้ารีเซ็ตนะครับ เป็นแถวเป็นแนวดีนะครับ ครับผม อันนี้รถเก็บของเราจะเป็น รถเก็บแบบนี้นะครับ รถเป็นรถไฟฟ้านะครับ เพื่อให้ง่ายแก่การเก็บนะครับ ครับผม ลูกสวยดีนะครับ ขนาดของลูกก็โตนะครับ พริกแอปเปิล นี้นะครับมือขับของเรานะครับพี่ลานครับผม
ครับสวัสดีครับ
ของ ช่องมังกรชาแนลนะครับ
ครับเก็บพริกครับพริกครับ
ช่องมังกรชาแนลก็มาเก็บพริกด้วยครับวันนี้ครับ บ่าวบินเกษตรพอเพียงนำเก็บ สวนพริกครับอิสราเอล วันนี้ครับ พริกเราก็มีแต่ลูกโตๆครับ
ครับบรรยากาศหนาวหนาวครับวันนี้ครับ
อากาศวันนี้เท่าไหร่ครับ กี่องศาครับพี่12
2 องศาครับ
องศา
ควันออกปากเลยครับ
โอ้ อากาศเย็นเลยนะครับ
เย็นครับวันนี้ครับ นี่ครับพี่น้องเลย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยหาเงินเมืองนอกครับ มันกะ
หาเงินกินปีใหม่กันครับ
หาเงินกินปีใหม่ครับ
ปวดนะปวดนะปวด
โอ้ อ้วนนะครับ โอ้โห
ความสามารถพิเศษครับ
ความสามารถพิเศษครับ สุดยอดครับ โอ้ อันไอ้เพื่อนนี่ก็ว่าธรรมดาคือกันครับ สั่งตรงมาจากหนองบัวลำพูครับ โอ้โห
อาจารย์มือเก็บมาจากหนองบัว
เพิ่นจ้างมือเก็บมาจากหนองบัวด้วยครับเด้อ โอ้หมักพริกกับมีแต่หน่วยใหญ่ครับเพื่อนนะครับหน่วยอ้นต้นเอ็นเต้นเนี่ยครับ โอ้เฮ็ดไหมด้วยเหรอพี่เฮ็ดจังไหนก็เมื่อกี้ไหม
เอาเร็วๆ
โอ้
เดียว
เฮ็ดได้เดียวเดียวว่าซั่นโอ้ ลีลาการเก็บบักพริกของเพิ่นก็บ่ธรรมดาคือกันนะครับ
เที่เดียว
โอ้ วิธีการดูแลรักษาก็ง่ายคือกันครับบักพริกแอปเปิล โอ้หมากเน่าก็มีนะครับเด้อหนูเจาะพุ่นนะ มันจะเป็นลักษณะจั่งซี้ครับ หนูเจาะเวลาฝนมันตกห้ำนะครับ ฝนตกห้ำแล้ว หนูมันก็เลยมักเข้ามาเจาะบักพริก นี่ก็เป็นอุปสรรคในการเก็บบักพริกคือกันครับ พุ่นนะครับ ลูกงามงามสีส้ม โอ้ นะครับ ทีมงานเขาก็มีนี่แหละครับ ก็มีบ่าวบินเกษตรพอเพียง แล้วก็ พี่พุทธน้องบัวแล้วก็ พี่ร้านมังกรชาแนลนะครับ ช่องมังกรชาแนลครับ
งามอยู่ด้วยเหรอ
ครับผม มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับจังใดก็ฝากติดตามรับชม ของบ่าวบินเกษตรพอเพียงด้วยครับเด้อ
เปิดเบิ่งเลย อยู่
ที่ช่องบ่าวบินเกษตรพอเพียงครับผม บ๊ายบายครับ